ขยายมิติการอ่านของเรามากขึ้นค่ะแล้วก็จนปัจจุบันนะคะก็เหมือนกับหลายๆท่านที่เวลาเข้าห้องน้ำถ้าไม่มีหนังสือก็คือ เข้าห้องน้ำไม่ได้ขวดแชมพูขวดอะไรเราก็สามารถหยิบมาอ่านได้รวมไปถึงเวลาซื้อยามาสลากยาตัวเล็กๆน่ะก็ต้องอ่านค่ะเหมือนเป็นโรคจิตว่าสลากยาก็ต้องอ่านหรือว่าครีมย้อมผมส่วนผสมสลากต้องทำยังไงข้อแนะนำคือเราอ่านหมดจริงๆคือชอบอ่านหนังสือคือพกไปหมดทุกที่อะค่ะจนกระทั่งวันนี้ที่อยากจะมาแนะนำหนังสือเล่มนี้ของ Ryder Carroll อะค่ะก็คือเหมือนมันมีคำถามหนึ่งว่าทำไมเรายังต้องอ่านหนังสืออะใน YouTube มันก็มีในเน็ตมันก็มีหมดแล้วอะซึ่งเราเป็นคนชอบจดบันทึกใช่ไหมคะและนี่คือการจดแบบบูโจทุกคนอาจจะจดแบบบูโจอยู่แล้วโดยการที่ ใน Facebook มันจะมีเพจบูโจแล้วก็เขาก็จะมาถามหากันYouTube ช่องไหนที่สอนวิธีการจดแบบบูโจได้ดีที่สุดซึ่งเราก็ไปไล่ดูมาทุกที่จนกระทั่ง Bookscape ได้ออกหนังสือเล่มนี้แล้วก็หูหนามากเลยวิธีการจดที่เราเรียนมาจาก YouTube อะมันแบบมันแก่นนิดเดียวอะ ทำไมมันถึงต้องหนาขนาดนี้แต่หลังจากที่เราได้อ่านแล้วก็รู้ว่า เฮ้ย จุดที่เขาคิดว่าวิธีการจดแบบนี้มันมาจากไหนแก้ปัญหาสิ่งที่เขาเป็นยังไงอะค่ะเรารู้สึกว่า มันกว้างมากขึ้นแล้วก็สิ่งที่เราจดเนี่ยมันคือพื้นฐานเราก็รู้สึกว่าตอนนี้การอ่านหนังสือมันสำคัญนะคะถึงแม้ว่า ในโลกของ YouTube ในโลกอินเทอร์เน็ตมันจะมีคำตอบให้เราแต่หนังสือมันคือการขัดเกลาและมีการ ตรวจสอบการตั้งใจทำอะค่ะก็คิดว่าหนังสือก็ยังจำเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ต้องบอกเลยว่า แค่ช่วงต้นๆของ section การพูดคุยกันดิฉันได้ list หนังสือเยอะมากเลยนะคะ ว่าเดี๋ยววันที่ 12 เปิดงานปุ๊บจะต้องไปเดินเลยว่า list หนังสือมีอะไรบ้างอันดับแรกก็ขายหัวเราะนะคะ เอาละค่ะมาถึงน้องๆที่อยู่ด้านหลังกันบ้างค่ะ ฟังผู้ใหญ่พูดมานานละ มาฟังเด็กๆกันบ้างดีกว่า ในฐานะพี่เป็นคนรุ่นใหม่ค่ะ อิทธิพลในการสร้างสรรค์จินตนาการมองเรื่องของการอ่านในคนรุ่นใหม่อย่างไรบ้าง ไปที่จิมมี่ซีก่อน นะคะ จิมมี่ละกัน ยังไงคะ
สำหรับผมนะครับโดยในฐานะเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับก็คือการอ่านเนี่ยผมว่ามันเป็น skill ที่สำคัญแล้วก็ทุกคนจะต้องทำให้ได้อยู่แล้วไม่ว่าเราโตมายังไงครับผมก็ผมคิดว่า skill เนี้ยถือว่า เราจะต้องมีแล้วก็มันจะช่วยให้เราหนึ่งคือพัฒนาความรู้ของตัวเองได้ง่ายขึ้นครับแล้วก็สื่อสารกับคนอื่นครับแล้วก็รวมถึงเรื่องทัศนคติหรือว่าการ ใช้สังคมออกสังคมต่างๆหรือว่าแม้แต่ทุกอาชีพก็ต้องอ่านเหมือนกันครับก็ผมคิดว่าการอ่านก็คือสำคัญมากๆครับผม
และในปัจจุบันอ่านอะไรกันคะ หรืออ่านผ่านเครื่องมืออะไร ให้ซีตอบบ้าง
ส่วนใหญ่ของซีจะอ่านเป็นแท็บเล็ตเอาครับ
อืม
เพราะว่าเวลาเราได้ไฟล์จากคุณครูจากอาจารย์มาบ้างก็อ่านจากตามไฟล์เอาเพราะว่าบางทีแบบ ไม่ได้ไปเพราะช่วงที่ผมเรียนเนี่ยมันเป็นช่วงติดโควิดด้วยก็เลยเขาก็ส่งไฟล์มาให้อ่านกัน
ค่ะ อืม
ก็เลยได้อ่านจากแบบนี้
และถ้าเกิดว่าไม่ใช่ที่คุณครูส่งมาให้อ่านเพื่อเรียนอ่านอะไร
ถ้าเป็นเล่มแรกที่ผมเคยอ่านคือ เพชรพระอุมาของพนมเทียน
โอ้โห
ซึ่ง คือตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะอ่านเพราะผมแบบก็ยังไม่ได้สนใจอะไรแต่ว่าคุณพ่อแบบอ่านก่อนนอนให้ฟังเป็นนิทานให้ฟังก่อนนอนผมก็อ่านทุกแบบ
ค่ะ
ได้ฟังทุกวันจนเราแบบเฮ้ยมันมีเรื่องน่าสนใจเข้าไปแดนพงไพรอะไรต่างๆแบบเจอสัตว์ป่าที่แบบเออมันมีอะไรแปลกใหม่ ซึ่ง
อืม
เราก็เริ่มสนใจแล้วก็เออลองไปอ่านดู ซึ่ง
อืม
ตอนแรกก็คิดว่ามีแค่3-4ตอนแต่ว่า <laughs> พอไปดูอีกทีก็โอ้ <laughs> เยอะเหมือนกันผมก็แอบตกใจแต่ก็ ยังอ่านไม่หมดครับแต่ก็ยังอยากไล่อ่านให้หมดอยู่
ค่ะ ค่ะ
อีกเล่มหนึ่งที่ชอบก็ ผมสนใจเรื่องพวกหุ้นด้วยก็อ่านของพวกตีแตกของดรนิเวศ
อืม
ก็รู้สึกว่า เหมือนเราเรียนมาด้านบริหารด้วยก็อยากจะพัฒนาแบบพวกบัญชีพวกการเงินคือ
ค่ะ
จะได้ควบคู่ไปกับพวกธุรกิจด้วยครับ
ค่ะอืมขอบคุณค่ะอ่านเพชรพระอุมาจริงแน่นอนเพราะมีคำว่าพงไพร
อ่าใช่
อ่ะถูกไหมเพราะเด็กสมัยนี้จะไม่พูดหรอกพงไพร forest นะคะจะเป็นอย่างนั้นแต่นี่เราอ่านจริงพี่จิมมี่ละอ่านอะไรอยู่มั่งอ่านผ่านอะไร
ก็ปกติก็ผมก็อ่านผ่าน iPad Tablet อยู่แล้วครับแต่ว่าถ้า
ค่ะ
ถามอีกคำถามหนึ่งของที่ถามซีก็คือ มีเล่มหนึ่งผมเรียนผมจบหมอที่เชียงใหม่มาครับก็
ค่ะ
ยอมรับว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยอ่านอยู่แล้วคือ โดนบังคับการอ่านเพราะว่าต้องเรียนหมอเนี่ยแหละ
อืม
ก็เลยต้องอ่านก็คือยอมรับเลยว่าติดนิสัยการอ่านมาจริงๆก็คือ ตอนที่เราเรียนหมอครับ
ค่ะ
ก็คืออ่านเยอะมากอ่านเยอะจริงๆรวมถึง skill การจำด้วยก็ skill เนี้ยได้เพิ่มมามากๆเลยก็เพราะว่าเรียนหมอ ก็เลยจำได้ดีมากๆซึ่ง
ค่ะ
พอเราเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งยันปีหกเนี่ย
อืม
เราแทบไม่มีโอกาสที่จะได้
อ่านอย่างอื่น
อ่านอย่างอื่นเลยนอกจากตำราเรียนครับก็
อืม
จนมาถึงปีหกครับผมสนิทกับอาจารย์ผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
ค่ะ
ครับเขาก็เรียกผมไปครับแล้วก็ เหมือนเป็นวันคล้ายวันเกิดผมแก สนิทกับผมแล้วก็ให้หนังสือเล่มหนึ่งมาซึ่งแกบอกว่าจิมมี่ไม่ต้องรีบอ่านก็ได้นะเล่มนี้แต่ว่าอยากให้อ่านแล้วก็อ่านให้จบด้วยเป็นหนังสือวิธีชนะมิตรและจูง ใจคนของเดลแคร์เนกี
อื ม
ครับซึ่งผมก็ได้มีโอกาสได้อ่านจริงๆแต่ว่าก็คืออ่านหลังจาก จบปี 6 แล้วก็คือตอนที่เราได้แพทยศาสตร์บัณฑิตแล้วครับซึ่งผมคิดว่าเล่มนี้ผมต้องขอบคุณอาจารย์ท่านนั้นมากๆเลยที่กรุณาให้ผมมาเพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นหนังสือที่หนึ่งเลยอ่ะผมคิดว่าคนเป็นแพทย์ทุกคนควรจะได้อ่านแล้วก็รวมถึงทุกคนควรจะได้อ่านครับเพราะว่าอ่านย้อนความไปถึงแพทย์ก่อนคือ
ค่ะ อืม ค่ะ
หนังสือเล่มนี้เขาจะ เล่าถึงว่า อย่างที่หน้าปกอะครับวิธีชนะมิตรและจูงใจคนเป็นเกี่ยวกับเรื่อง communication skill แล้วก็การอยู่ในสังคมรวมถึงการพูดคุยกับผู้คนครับซึ่ง แพทย์เนี่ยส่วนมากถ้าทุกคนได้ยินข่าวคือคดีฟ้องร้องอะไรก็ตามเนี่ย
อืม
ใน สถิติแล้วครับปกติแล้วแพทย์จะโดนฟ้องร้องอ่ะ มักจะไม่ได้เกิดจากการรักษาผิดพลาดหรือว่า ผิดตำราอะไรแต่ว่าส่วนมากเกิน
ค่ะ
80% แพทย์มักจะโดนฟ้องร้องจาก communication
อื
ครับ
ม
คือการสื่อสาร
ค่ะ
หลักๆเลยก็คือแพทย์ไม่สามารถที่จะสื่อสารให้คนไข้หรือว่าญาติของคนไข้เข้าใจ ในแผนการรักษาหรือวิธีการรักษาของเขาได้จนเกิด การเข้าใจผิดหรือว่าเกิดดราม่าต่างๆมากมายที่เราเห็นกันโดยทั่วไปครับ
ค่ะ
มีน้อยมากๆถามว่ามีไหมที่รักษาผิดพลาดก็มีแต่ว่าถ้าโดยสถิติแล้วคือน้อยมากน้อยมากๆจริงๆครับก็คือผมเลยคิดว่าหนังสือเล่มนี้มันสอนอะไรหลายๆอย่างในตัวผมด้วยซึ่ง มันก็ มาทำให้ผมได้มาเป็น ยืนอยู่ในฐานะนักแสดงได้อย่างดีหมายถึงว่าเรื่อง
ค่ะ
communication การพูดคุยกับคนอื่นหรือว่าการอยู่ในสังคมได้เป็นอย่างดีก็ครับก็เลยแนะนำอยากให้ทุกคนลองไปอ่านดูครับก็ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกอาชีพครับ
ขอบคุณค่ะ มีจำหน่ายแน่นอนในงานของเรานะคะไปที่จุงดังบ้างครับ พี่จุงครับเชิญครับ ไม่ working เดี๋ยวให้ทีมงานดูให้อ่ะงั้นเอาไมค์ของพี่ดังก่อนสลับไมค์กัน
ฮัลโหลครับ ครับผมก็อย่างที่พี่จิมมี่บอกไปนะครับคือการอ่านเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ในยุคใหม่นะครับผมมันอยู่ในรอบตัวเราอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่แค่หนังสือมันอาจจะเป็นแบบข่าวหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรโซเชียลมีเดียต่างๆซึ่งณปัจจุบันนี้คือเข้าถึงได้ง่ายมาก
อืม
เข้าถึงแบบได้ง่ายมากๆมากๆแต่ ถ้าต้องฝากหนังสือที่แบบเคยอ่านมานะครับ ก็ถ้าที่จำได้ก็คือตัวเองเป็นคนที่อ่านหนังสือไม่ค่อยจบสักเรื่อง คือจะอ่านเรื่อยๆอ่านแบบบนตู้มันมีอะไรก็อ่าน
ค่ะ
แม่ส่วนตัวผมแม่ผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ผมก็จะตามแบบตามอ่านของแม่ แต่ถ้าให้ต้องแบบเรื่องหนึ่งที่แบบมันมีคุณครูผมแบบเขาแนะนำมาให้อ่านเลยจริงๆเพื่อ
อืม
แบบอยากให้ผมแบบรักในการอ่านหนังสือเขาก็เลยแนะนำมาเป็นแบบ
อืม
Hunger Game เป็นหนังสือแนวแฟนตาซีแบบแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อืม
แล้วก็แล้วซึ่งพูดตรงๆเลยว่าหนังสือเรื่องนั้นเป็นหนังสือที่ ในชีวิตนี้ผมอ่ะคือตั้งใจอ่านแล้วก็จบจริงๆแล้วก็อ่านเป็นสองเล่มจริงๆมันมีสามเล่มแต่อ่านไม่จบอันที่สามนะครับ ก็ <laughs> ครับผม ก็ จะบอกว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอะจะแนะนำให้คนอื่น อ่านไหมก็จริงๆก็แนะนำเพราะว่ามันเป็นหนังสือ ด้วยความที่แบบคนเรามันชอบไม่เหมือนกันบางคนอาจจะชอบแบบหนังสือที่แบบให้แนวความคิดในชีวิตประจำวันว่าแบบเราควรทำยังไงเราควรใช้ชีวิตยังไงหรือว่า ความคิดของคนอื่นเป็นยังไงเราปรับมาใช้ชีวิตของเราได้ยังไงแต่ผมรู้สึกว่าแบบ ผมชอบอ่านหนังสือการ์ตูนหรือว่าอะไรที่มันแบบน่าตื่นเต้นเวลาอ่านอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะอ่านแบบเป็นหนัง Hunger Game หรือว่าจะเป็นหนังสือแบบ science fiction
ค่ะ
หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรแฟนตาซีมากกว่าครับ
ค่ะ อืม
ครับผม
คืออ่านเพื่อความบันเทิง
ใช่อ่านเพื่อความบันเทิงแล้วส่วนแล้วถ้าพูดถึงปัจจุบันตอนนี้ครับก็แบบ
ค่ะ
ชอบอ่านแบบพวกหนังสือการ์ตูนแบบหนังสือการ์ตูนแบบที่
อืม
อาจจะแบบไม่ได้เป็นหนังสือแบบที่มีตัวหนังสือแบบทั้งเล่มอาจจะมีแบบมีภาพอะไรอย่างเงี้ยครับแบบเช่นแบบช่วงนี้ที่แบบสนุกสนุกก็จะเป็นแบบจูจูตสึไคเซ็นพวกคิเมซึโนะยาอิบะที่แบบกำลังแบบดังในช่วงนี้หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม
ส่วนมากก็จะเป็นแบบสื่อออนไลน์มากกว่าแบบเว็บตูนต่างๆครับ
ค่ะแล้วมองว่าเรื่องของการอ่านในคนรุ่นใหม่เป็นยังไงกันบ้างคะ
คนรุ่นใหม่ใช่ไหมครับผมรู้สึกว่าการอ่านในคนรุ่นใหม่ก็
อืม
อย่างแรกคืออ่านหนังสือใช่ไหมครับแต่ผมรู้สึกว่าช่วงหลังๆมันแบบเหมือนทุกอย่างมันเบี่ยงเบียนไปอยู่บนสื่อออนไลน์กันแบบน่าส่วนใหญ่มากๆผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเท่าไหร่แต่เท่าที่ดูสถิติเมื่อกี้ที่ว่าเขาบอกว่าแบบหลังจากโควิดเอยอะไรเอยแบบการแบบปั๊มหนังสือออกมาเป็นปกอะไรมันน้อยลงแล้วก็
อืม ค่ะ อืม
ทุกคนก็เบี่ยงเบียนแบบไปอ่านหนังสือบนออนไลน์มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ผมคิดว่าณช่วงนี้น่าจะ หนักอยู่บนแบบสื่อออนไลน์หรือว่าแบบหนังสือออนไลน์มากกว่า
ค่ะ
ครับ
พี่ดังบ้างค่ะ
อืมอันนี้ก็ได้นี่ก็
ใช่ไหมโอเค
ค่ะ
ครับผมจริงๆก็อยากจะบอกว่า ตอนเด็กกับตอนเด็กแบบเด็กมากๆกับตอนเนี้ยคือต่างกันมากๆเลยครับเพราะว่าตอนเด็กเนี่ยดังจะแบบ เติบโตมาด้วยแบบพวกหนังสือแบบเหมือนคล้ายๆจุงเลยแบบแฟนตาซีแอคชั่นหรือว่าเป็นอะไรที่เป็นการ์ตูนมากกว่าครับแบบตั้งแต่เด็กเล็กอะไรเงี้ยเพราะอาจารย์เขาจะ
อืม
เหมือนจะมีคาบที่จะแบบ reading time มันจะเป็น reading time ของในโรงเรียนครับผมก็สัก
ค่ะ
ชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยเราก็ต้องเลือกหนังสือมาแล้วเราก็ นั่งเงียบๆเลยห้ามคุยกับใครเลย
อืม
ถ้าเกิดคุยก็จะโดน detention เลยครับ
อืม
ใช่ใช่ก็ อ่านไปหลายเล่มอยู่ครับ คือตอนเด็กๆก็ ยอมรับเลยไม่ค่อยได้อ่านแบบหนังสือที่เป็นแบบวิชาการมากครับผมแต่ว่า อย่างตอนนี้นี่ก็คือ ก็เรียนวิศวะครับผมเรียนวิศวะคอมครับผมซึ่งตอนนี้คือจากการ์ตูนเนี่ยเปลี่ยนเป็นวิชาการหมดเลยฮะคือรู้สึกเหมือน ไม่ได้อ่านอะไรที่เป็นการ์ตูนมานานมากๆครับผมก็
อืม
แต่ต้องยอมรับเลยว่า ตอนผมไปที่คลาสหรืออะไรเงี้ยผมไม่เห็นหนังสือสักเล่มเลยแบบสักเล่มเลยที่อยู่บนโต๊ะเพื่อนๆอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็จะเป็นเหมือนแนวแท็บเล็ตเป็นไฟล์ที่แบบอาจารย์ส่งมาด้วยความที่เราเรียนออนไลน์ด้วย
ค่ะ
เราเปิดคอมนู่นนี่นั่นเรา เขียนโค้ดพวกแบบ Java C
อืม
C++ Python Golang อะไรอย่างเงี้ยก็คือ
ค่ะ
จะเหมือน จะพูดว่าเราถูกบีบบังคับให้เรียนก็ยังได้เลยเพราะว่าแบบบางคนก็ไม่ได้ชอบอ่านหนังสือนะแต่ว่าแบบมันต้องอ่านเพื่อแบบเอาไปสอบแต่ว่าแบบ
อืมอืม ค่ะ
ก็คล้ายๆพี่จิมมี่เลยครับก็เหมือนแบบเราก็ชินกับการอ่านหนังสือไปเลยเพราะว่าการเข้าวิศวะเนี่ยแหละครับ
อื
ใช่ใช่
มแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะอ่านผ่านทางอุปกรณ์เครื่องมือพวกแท็บเล็ตมากกว่านะคะโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้ก็ต้องได้ข้อมูลจากคนรุ่น